สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะผมแล้ววันนี้ด้านหลังแล้วก็เป็นสีฟ้าๆเขียวๆไปเลยนะฮะซึ่งไปถ่ายข้างนอกไม่ได้นะทุกคน พายุเข้าฝนตกนะฮะ จะทำอะไรก็ไม่เป็นใจนะทุกคน <laughs> อ่า พายุเข้าตอนวันที่จะกินของหวานนะครับผมอ่า กะว่าวันนี้คงอากาศร้อนกะว่าจะกินของหวานซะหน่อยนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นไร ฝนตกเราก็กินได้นะครับผม <laughs> อ่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องที่ไว้ใส่น้ำแข็งใสนะแต่น้ำแข็งเราจะไม่ได้ใส่นะวันนี้เราใส่เป็นก้อนเลยเรากลัวมันละลายก่อนนะครับผม อ่ะมีมันเชื่อมลูกชิดเฉาก๊วยนะครับผมแล้วก็ลอดช่องทับทิมกรอบนี่ผมชอบมากทับทิมกรอบนะครับผม อ่ะ อย่าให้เสียเวลานะก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมจะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ มา เรามาทำกันก่อนดีกว่าได้ยินเสียงลมฮะ มาแล้วนะครับผมวันนี้ตกทั้งวันนะฮะ น้ำไม่ไหลไฟดับมาครบนะครับบ้านผมตอนนี้ <laughs> อ่ะมาเราอย่าเพิ่งสนใจเรื่องน้ำไม่ไหลไฟดับกันเลยนะครับผมมาที่คลิปเราก่อนนะครับผม มา มาเราจะขาดพระเอกไม่ได้ขออนุญาตใส่น้ำแข็งแป๊บนึงนะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วใส่น้ำแข็งนะครับผม <laughs> ไหวไหมฮะ <laughs> ตัดออกเลยตอนใส่นะทุลักทุเลมากนะครับผม <laughs> มาต่อไปเราก็มาใส่ นี่เลยสียอดฮิตนะครับผม น้ำแดงนะฮะใส่ลงไปเลย ใส่แบบให้หวานตัดขาไปเลยทุกคน อืม เป็นไง ใส่อีก นะฮะ น้ำจะท่วมแล้วตอนนี้ <laughs> ใส่นมลงไปนะครับผม อืม นี่ สีเริ่มสวย เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลากินแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวน้ำแข็งจะละลายก่อนเนาะทุกคนตอนนี้ นองพื้นไปหมดนะ <laughs> อ่าขออนุญาตคนก่อนนะครับผม อืม โอ้นมข้นๆหอมๆเลยทุกคน อืม หอมมากตอนนี้นะครับผม โอ้ว้าว อืม มามาชิมฝีมือเราเลยทุกคน อืม อืม ยอด หวานตัดขาจริง อืม ทั้งหวานทั้งเย็นสุดยอดมาก อืม ถ้ากินตอนอากาศร้อนๆนี่จะแจ่มมากเลย อืม <laughs> ว่าด้านหลังมันโล่งไปไหมทุกคน เดี๋ยวผมหา ต้นไม้หาอะไรมาแต่งไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคน เพื่อ ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วทุกคน อืม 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 อ่า จี๊ดขึ้นหัว อืม กินหมดเนี่ยเบาหวานทำหาแน่ อืม ทำไมเฉาก๊วยอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมาก อืม อืม เฉาก๊วยอร่อยอ่ะ ทับทิมกรอบ อืม ทับทิมกรอบเจ้านี้อร่อยมาก อืม นะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมก็หวานเจี๊ยบเลยนะตอนเนี้ย เน้นน้ำแดงนะครับผม อื้อหือ ถ่ายคลิปเฉาก๊วยนะครับวันนี้ <laughs> นี่ อื้อหือ อืม หวานจริง อืม อืม รู้แล้วฮะว่าลืมอะไรนะฮะ เราลืมขนมหนวกหูนี่เองนะฮะ ขนมปัง เอาไปก่อนหนึ่งมุก ไง ไม่ขำแถมยังได้ขมวดคิ้วด้วยมุกเมื่อกี้นะฮะ <laughs> อืม ตอนที่กินน้ำแข็งไม่ดันอากาศไม่ร้อนถ้าได้เนาะ อืม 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 นี่ฮะถาดใหญ่มากคงกินคนเดียวไม่หมดทุกคน อ่ะ อันนี้มาทานให้ดูว่าที่ทำไปมันกินได้จริงๆนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ